ไปดูเรื่องของการเตือนภัยขั้นสุดหน่อยท่านผู้ชมนะฮะสำหรับมิจฉาชีพ call center อะไรอย่างเงี้ยนะมันยังไม่หมดสิ้นออกไปจากสังคมเรานะท่านผู้ชมนะฮะมันก็ยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องก็อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ให้จบทุกท่านเลยเขาบอกล่าสุดเนี่ยนะครับมันใช้เบอร์ทั่วไปแล้วคือเมื่อก่อนนี้เราจะรู้กัน call center คือโทรมาเครื่องหมายบวกนำหน้าเนี่ยก็จะเป็น call center ซะส่วนใหญ่ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันใช้เบอร์ทั่วไปอย่างผู้เสียหายคนล่าสุดเนี่ยเขาใช้เบอร์093โทรเข้ามาย้ำนะฮะว่าเป็น093แล้วก็ตามด้วยเบอร์ปกติเลยโทรมาหลอกผู้เสียหายอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรก่อนที่จะ add ไลน์ส่งลิงก์ให้ดาวน์โหลดแอปกรมสรรพากรและก็สอนติดตั้งด้วยนะเพื่อชำระภาษีออนไลน์ซึ่งทางผู้เสียหายเนี่ยเขาชื่อคุณพี่เข็มพรเขาบอกณขณะนั้นที่โทรมาไม่ได้ติดใจไม่ได้เอะใจอะไรเลยเพราะว่า1มันคือเบอร์ปกติ2เพราะตอนที่ไปเสียภาษีที่กรมสรรพากรเนี่ยเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรเคยแจ้งว่าเดี๋ยวนี้เขาสามารถเสียภาษีผ่านออนไลน์ได้จึงหลงเชื่อทำตามก็โดยกรอกข้อมูลเนี่ยในแอปเนี่ยตามที่ปลายสายบอกตลอดก็กรอกไปท่านผู้ชมแล้วหนำซ้ำเนี่ยยังกดอนุญาตให้แอปเข้าถึงโทรศัพท์จากนั้นไม่นานฮะเงินในบัญชีธนาคารจำนวน 643,700 บาทถูกดูดออกไปเกลี้ยงบัญชีเลยพี่เข็มพรบอกล่าสุดไปแจ้งตำรวจแล้วนะฮะแล้วก็ไปถามความคืบหน้าตำรวจบอกธนาคารยังไม่ตอบกลับเดี๋ยวต้องรอการตอบกลับจากธนาคารก่อน ประมาณนี้คือถ้าดูจากตามภาพเนี่ยคุณผู้ชมนึกออกเลยว่ามันเนียนน่ะใครจะไปนึกอะว่ามันจะทำแอปมาคือแล้วมันกดได้อะเข้าถึงโทรศัพท์เงินหายหมดเลยนะน่ากลัวจริงท่านผู้ชมนะฮะถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เตือนภัยสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆส่งไปนะฮะนะรบกวนหน่อยนะฮะส่งไปให้เขารู้เท่าทันข่าวสารจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพครับขอบคุณครับ วันนี้วันที่ 22 สิงหาคมครับที่รัฐสภาในชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็เปิดเผยถึงการส่งคำร้องของพรรคการเมืองฝ่ายค้านที่ขอให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตีความวาระการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี 8 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะสิ้นสุดลงในวันที่ 23 สิงหานี้หรือไม่ ท่านชวนบอกว่าวันนี้เนี่ยคำร้องเนี่ยจะถูกนำส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญหลังจากได้ลงนามไปแล้ววันที่ 19 สิงหาที่ผ่านมาแต่เนื่องจากว่าที่ส่งไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันติดเสาร์อาทิตย์ในชวนยังกล่าวถึงการพิจารณาร่างพรบงบประมาณปี 66 ว่าสภามีความตั้งใจที่จะจัดทำกฎหมายให้เสร็จตามที่วิป2ฝ่ายเนี่ยตกลงกันในวันที่ 19 สิงหาคมแต่เนื่องด้วยสภาพิจารณาไม่แล้วเสร็จเพราะมีผู้อภิปรายมากกว่าสมัยก่อนซึ่งถือว่าเป็นสิทธิ์ของสมาชิกที่จะอภิปรายขณะเดียวกันประธานก็ขอความร่วมมือให้อภิปรายตามกรอบเวลาสำหรับการอภิปรายเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่จะลงมติประธานในที่ประชุมก็ได้เรียกสมาชิกแสดงตนที่จะโหวตให้ความเห็นชอบแต่ขาดสมาชิกเพียง2คน ทำให้องค์ประชุมไม่ครบประธานจึงสั่งปิดประชุมและนัดประชุมในวันอังคารที่ 23 สิงหานี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรยังกล่าวว่าหากสภาพิจารณากฎหมายงบประมาณไม่แล้วเสร็จภายใน 105 วันตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดก็ต้องกลับไปใช้ร่างครม.เสนอส่งไปยังวุฒิสภาให้ความเห็นชอบแต่เชื่อมั่นว่าในการพิจารณาในวันพรุ่งนี้จะพิจารณาเสร็จในวาระ 3 ไม่ว่าจะดึกขนาดไหนแต่ถ้ายังไม่อยากให้เสร็จก็ต้องพิจารณาต่อไปเพราะยังไม่ครบกำหนด 105 วันซึ่งจะครบกำหนดในวันที่ 29 สิงหาคมนี้พวกเรานั่งดูกันอยู่ก็เห็นพยายามจะให้เสร็จ 3 วันตามที่ตกลงกันไว้แต่ก็ต้องยอมรับนะว่ามันไม่เหมือนสมัยก่อนยิ่งช่วงปลายอภิปรายกันน้อยเพื่อให้ผ่านแต่ตอนนี้ผู้อภิปรายก็ยังมากก็มีการปรับเวลาจาก 7 นาทีก็เหลือ 5 นาทีซึ่งส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือดีก็ปฏิบัติได้จริงเมื่อถามว่าสภาเนี่ยพยายามยืดการพิจารณามาถึงวันที่ 23 สิงหาคมที่ตรงกับวันที่นายกรัฐมนตรีจะครบวาระ 8 ปีที่จะนำไปสู่การยุบสภาหรือไม่นายชวนกล่าวว่าการพิจารณากฎหมายเนี่ยในฝ่ายนิติบัญญัติยังไม่มีปัญหาใดที่จะนำไปสู่การประกาศบังคับใช้และเมื่อการพิจารณางบไม่มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนะฮะสรุปง่ายๆ คำร้องของฝ่ายค้านที่เขียนไปส่งต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเขาเซ็นแล้วเซ็นตั้งแต่วันที่ 19 แต่เนื่องจากว่าติดเสาร์อาทิตย์ก็เลยมาส่งวันนี้วันนี้ก็จะนำส่งคำร้องนี้ไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อตีความวินิจฉัยก็ต้องรอติดตามดูครับนะดุเดือดมากสำหรับการเมืองอาทิตย์นี้ต้องจับตามองดีๆขอบพระคุณครับ ไปดูเรื่องของโรคราที่มันระบาดอยู่ทั่วโลกหน่อยท่านผู้ชมนะฮะณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นฝีดาษลิงโควิด -19 เนี่ยแล้วก็ไปที่อิตาลีครับเขาบอกพบเจอเนี่ยเป็นผู้ป่วยเคสแรกเลยนะป่วยพร้อมกัน3โรคด้วยกันไม่ว่าจะเป็นฝีดาษลิงโควิด -19 รวมถึง HIV ดร.อนันต์จงแก้ววัฒนาเนี่ยนะครับท่านได้โพสต์ข้อความไว้อย่างนี้เขาบอกในอิตาลีพบผู้ป่วยเคสแรกเป็นฝีดาษลิงโควิด -19 HIV พร้อมกันเลยโดยอ้างอิงจากวารสารวิชาการ Journal of Infection มีการรายงานเคสของผู้ป่วยฝีดาษลิงรายหนึ่งที่มีประวัติการเดินทางกลับมาจากประเทศสเปนแต่เขาก็บอกว่าระหว่างที่เขาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสเปนนั้นเนี่ยได้มีกิจกรรมทางเพศแบบชายรักชายเนี่ย9วัน9คืนแบบไม่ป้องกันเลยหลังจากเดินทางกลับมาจากสเปนก็เริ่มมีอาการไข้อ่อนเพลียเจ็บคอปวดศีรษะและก็ต่อมน้ำเหลืองโตอีก3วันจากนั้นเนี่ยเริ่มมีผื่นแดงขึ้นที่ผิวหนังและในวันเดียวกันก็ตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยการตรวจแบบ ATK สรุปก็คือผลเป็นบวกหลังจากนั้นอีก3วันผู้ป่วยคนนี้ก็เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแต่ในวันที่แอดมิดเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเขาบอกไอ้พวกหนองเนี่ยนะฮะไอ้ตุ่มหนองเนี่ยบนร่างกายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมันขึ้นตรงแขนตรงขาลำตัวนิ้วฝ่ามือหรือแม้กระทั่งตรงสะโพกมันปรากฏชัดเจนมาก และให้หลังจากนั้นอีก1วันโรงพยาบาลก็เอาเลือดไปตรวจเชื้อนู่นนี่นั่นปรากฏว่าผู้ชายคนนี้พบว่ามีเชื้อฝีดาษลิงที่เป็นสายพันธุ์ระบาดอยู่ในสเปนในขณะนี้แล้วก็พบเจอโควิด -19 สายพันธุ์ BA.5.1 และนอกจากนั้นยังพบเชื้อ HIV อยู่ในร่างกายโรงพยาบาลก็บอกว่าเนื่องจากปริมาณเม็ดเลือดขาวเนี่ยนะฮะของผู้ป่วยรายนี้เนี่ยยังอยู่ในระดับปกติซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าผู้ป่วยเนี่ยอาจจะรับเชื้อ HIV มาก่อนหน้านี้ไม่นานและไม่รู้ตัวเองว่าติดเชื้ออยู่ป่วยก็บอกว่าครั้งสุดท้ายที่ตรวจ HIV เนี่ยก็คือเดือนกันยาปีที่แล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยได้ผลเป็นลบผู้ป่วยเนี่ยใช้เวลาอยู่โรงพยาบาลประมาณสัก6วันผลตรวจยังพบออกมาว่าเป็นบวกทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นฝีดาษลิงโควิด -19 แต่อาการป่วยทุเลาลงมากเหลือแต่อาการทางผิวหนังที่อยู่ในช่วงกำลังจะตกสะเก็ดคุณหมอจึงให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านและต่อจากนั้นอีก2วันเนี่ยเขาก็ไปตรวจ ATK ผลก็เป็นลบนะฮะสำหรับโควิด -19 แต่ตุ่มหนองเนี่ยยังพบได้อยู่หลังจาก8วันที่กลับมาอยู่บ้านเขาบอกว่าตุ่มหนองเนี่ยขณะนั้นเนี่ยก็แทบจะตกสะเก็ดหมดแล้วคุณหมอก็ให้นัดมาตรวจอีกครั้งหนึ่งคราวนี้คุณหมอบอกเก็บตัวอย่างจากในคอหน่อยตรวจที่คอผลตรวจพบว่าผู้ป่วยคนนี้เนี่ยยังคงเป็นบวกต่อไวรัสฝีดาษลิงอยู่แต่ยังไม่มีข้อมูลว่าคุณหมอเนี่ยเอาเชื้อไปเพาะแล้วมันขึ้นหรือเปล่าระยะเวลารวมเนี่ยที่กลับจากสเปนเนี่ยรวมถึงการตรวจวันสุดท้ายเนี่ยก็คือ29วัน ผู้ป่วยรายนี้มีประวัติฉีดไฟเซอร์2เข็มตั้งแต่ปลายปีที่แล้วพอต้นปีเขาก็ติดโควิดน่าจะเป็นสายพันธุ์ BA.1 การติดครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการติดครั้งที่2ด้วยสายพันธุ์ BA.5.1 ซึ่งอาจจะหนีภูมิจาก BA.1 ได้ดีและภูมิได้รับมาประมาณสัก6เดือนกว่าแล้วจากรายงานที่พบ ATK เป็นบวกเวลาใกล้ๆกับที่มีผื่นขึ้นเนี่ยอนุมานได้ว่าผู้ป่วยรายนี้เนี่ยน่าจะได้รับเชื้อฝีดาษลิงมาก่อนและก็ติดโควิด -19 ในช่วงระยะฟักตัวของฝีดาษลิงเนื่องจากว่าโควิดเนี่ยมันมีระยะฟักตัวสั้นกว่าฝีดาษลิงอาการต่างๆจึงเกิดขึ้นมาพร้อมกันจนแยกไม่ออกว่าอาการที่เห็นเนี่ยเป็นผลมาจากโรคใดกันแน่ก็ถือว่าเป็นเคสแรกที่ป่วยพร้อมกัน3โรคเลยฝีดาษลิงโควิด -19 แล้วก็ HIV แต่ฟังข่าวนี้ไว้ไม่ได้ให้ตื่นตระหนกนะฟังรับรู้ไว้ทันข่าวสารนะฮะเราจะได้ระวังระวัยถูกก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านปลอดภัยจากเชื้อโรคครับสู้ๆกันครับทุกท่านขอบพระคุณครับ เปิดคำสารภาพเจ้าของร้านเสริมสวยมือแทงดาราตัวประกอบฟ้ามีตาและก็สามีเสียชีวิต2รายอ้างว่าผู้ตายเนี่ยมาป่วนก่อนไม่คิดว่าจะตายจากกรณีนางสาววริศราอายุ41ปีและก็นายวีรพงษ์อายุ40ปี2คนเนี่ยเป็นสามีภรรยากันท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็เป็นดาราตัวประกอบฟ้ามีตาและสามีเนี่ยยังเป็นเทรนเนอร์อิสระถูกนายปราสาทหรือนายเล็กเนี่ยอายุ51ปีเนี่ยเจ้าของร้านทำผมชื่อพิมมี่แฮร์ซารอนก็อยู่ภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีนี่แหละใช้อาวุธมีดแทงเสียชีวิตหน้าร้าน KFC ตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับวันนี้วันที่ 22 สิงหาคมเวลาประมาณสัก 9 นาฬิกาที่สน.ปากคลองรังสิตพนักงานสอบสวนสน.ปากคลองรังสิตเนี่ยก็เผยว่าวันนี้เนี่ยจะมีการนำตัวนายปราสาทเนี่ยหรือนายเล็กเนี่ยนะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุใช้อาวุธมีดแทงลูกค้าที่มาใช้บริการทำผมเสียชีวิตจำนวน2รายไปฝากขังโดยใช้ระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยทราบว่าวันนี้เนี่ยภรรยาของนายเล็กเนี่ยจะนำหลักทรัพย์เนี่ยจำนวน1 ล้านบาทไปยื่นต่อศาลเพื่อขอประกันตัวสามีหากศาลไม่ให้ประกันก็จะมีการนำตัวนายเล็กเนี่ยไปฝากขังที่ศาลปทุมธานีหากศาลอนุมัติประกันเนี่ยก็จะมีการปล่อยตัวชั่วคราวที่สภ.ปากคลองรังสิตเลยนายเล็กผู้ต้องหาเนี่ยให้การรับสารภาพว่าจากการพูดคุยกับผู้ตายทางโทรศัพท์เนี่ยพบว่าผู้ตายเนี่ยต้องการให้ทางร้านเนี่ยจ่ายเงินคืนให้หรือยืดผมให้ตนก็คิดว่าจะยืดคืนให้อย่างไรล่ะเพราะว่าผมมันตัดไปแล้วและตนก็ไม่อยากจะเข้าร้านเพราะไม่อยากเจอหน้าเขากระทั่งวันเกิดเหตุเนี่ยก็มีการพูดคุยทางโทรศัพท์และตนบอกว่าให้ผู้ตายออกไปจากร้านเดี๋ยวนี้เพราะแบบนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการป่วนกันตัดผมราคา250 บาทซึ่งร้านตนเนี่ยลงทุนไปเป็นล้านก่อนที่ตนเนี่ยจะขับรถจักรยานยนต์มาที่ร้านเนี่ยก็พบว่าผู้ตายทั้งสองคนเนี่ยก็ยืนอยู่หน้าร้านแหละก็มีการพูดคุยกันโดยผู้ตายก็บอกว่าจะฟ้องโรตัสและก็มีทนายจะฟ้องด้วยตนก็บอกว่าอยากตายเหรอเขาบอกอย่างนั้นนะจากนั้นฝ่ายหญิงก็โผล่เข้ามาหาตนเอง เขาบอกตนก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยชักมีดทำครัวที่เตรียมมาเนี่ยในกางเกงแทงไปหนึ่งทีก่อนที่ฝ่ายชายจะปรีเข้ามาอีกตนก็แทงไปที่ฝ่ายชายอีกหนึ่งที ทั้งสองคนก็ล้มลงจากนั้นตนเองก็ขับรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปแล้วก็เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจล่าสุดนั่นแหละครับท่านผู้ชมนะ คือเรื่องอย่างนี้นะมันไม่น่าแบบมันคุยกันได้คุณเป็นเจ้าของร้านเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าคือคุณมีอาชีพบริการเนี่ยก็หาจุดที่มันลงตัวจุดกึ่งกลางเนี่ยเอาล่ะมันยืดคืนไม่ได้พี่จะให้ผมทำยังไงได้บ้างครับอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันมันไม่ได้ก็ไปถามคุณตำรวจไปตอบคุณตำรวจให้คุณตำรวจช่วยไกล่เกลี่ยก็ได้เยอะแยะมันมีเหตุผลที่จะทำอ่ะแต่คุณเนี่ยพกมีดทำครัวเข้าไปเนี่ย หนึ่งแล้วผมว่าคุณเตรียมไว้แล้วคุณมันเป็นที่อารมณ์ของคุณผมมองอย่างนั้นนะแล้วคุณผู้ชมคิดว่ายังไงเขาเตรียมตัวมาไหมถ้าเขาไม่เตรียมตัวเนี่ยผมมองนะก็คงไม่มีมีดที่ตัวหรอกใครจะบ้าถือมีดทำครัวไปห้างไม่มีเลยฮะก็ประมาณนี้ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย แล้วที่มันน่าเสียใจไปมากกว่านั้นเอาลูกไปด้วยแล้วลูกเห็นหมดเลยอ่ะคือสงสารน้องประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมนะอัปเดตความคืบหน้าขอบคุณครับ